เสียหมูเข้ามาเติมเต็มชีวิตฉันอีกทั้งยังเพิ่มความอุ่นใจให้กับฉันด้วยพักเครื่องและของขลังพี่เป็นสายเนี้วจ้ะใส่ไปนะจ๊ะและเขายังทำให้ฉันยิน้มและหัวเราะได้ตลอดเวลาหวังว่าคงไม่ลืมบุญคุณนะ ในวันที่พี่ช่วยชีวิตไว้เจอทวงกันแบบเนี้ยเอาไงเดี่ะมันเสี่ยงกับอนาคตฉันไปเปล่านี่ยังไม่นับเรื่องที่มีคนคอยจับตาดูชีวิตของเสี่ยหมูยอยู่ตลอดเวลาสองคนนี้เจอกันทีไรทะเลาะกันได้ถูกเรื่อง สิ่งที่ฉันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น งานนี้ฉันคงต้องคิดหนักฉันไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงแล้วฉันควรจะเลือกใครอ่ะระหว่างพีจ่จูเสียหมูเสียชูนิดและอีกคนที่ฉันยังไม่เคยได้บอกคุณก็คือรักเก่าของฉันพี่เขาหลงทางอยู่เมืองนอกมาหลายปี เเป็นคคคุุณณจะลือกใรไม่ว่าคุณจะเลือกใครเราขอให้คุณผ่านพ้นทุกความเสี่ยงได้ผู้นำที่คิดถึงคุณก่อนตัวเองเสมอคนที่คุณพึ่งผ่าได้ทั้งในยามปกติและในยามวิกฤตคนที่เสียสละตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นให้ทุกวันของคุณมีแต่รอยยิ้มและความสุข แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงไม่อยากลุ้นใช้ดีทุกสถานการณ์อ่ะนี่คอมแพคเรกผ่านการทดสอบด้วยมาตรฐานระดับสากลเรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งจะลืมเปลี่ยนเรกครั้งต่อไปใช้คอมแพเกเท่าคอมแพคเรกเท่านั้นโอ้ปรองดองกันสักที